คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามาอัปเดตโกดังสามรถเข้าใหม่กันค่ะพี่ๆขาช่วงนี้รถเข้าใหม่ทยอยกันมาเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Camry อ่านะคะ หรือว่าจะเป็นตัว ซี อาร์ วี คันนี้ก็เข้ามาใหม่ค่ะ รวมไปถึงนะคะ พวก Toyota Yaris อ่า Avanza นะคะ แล้วก็รถกระบะรถตู้อ่า ซี อาร์ วี นะคะ Honda ก็เข้ามากันเยอะเลยนะคะ รวมไปถึง Fortuner คันนี้ด้วย ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสองค่ะ พี่ๆค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งมาอยู่ที่โกดังสามพามาอัปเดตรถเข้าใหม่กันค่ะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหารถอยู่สักหนึ่งคันค่ะ แต่ว่าเอ๊ยยังไม่ได้ตัดสินใจใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถเข้าใหม่กันว่ามีอัปเดตสต็อกอะไรกันบ้างค่ะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งขอเริ่มคันแรกกันก่อนดีกว่ากับ Nissan Almera คันนี้นะคะ ผ่อนสบายๆนะ ค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทเองค่ะพี่ๆค่ะป้ายทะเบียนมีการเปลี่ยนนะ ตัวนี้นะคะแอบส่องดูสคบนิดนึงนะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เจ็ดหมื่นเก้าพัน โล สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นนะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณอ่า สี่พัน นะพี่ๆค่ะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย อยู่ประมาณนี้ค่ะ เครดิตดี อัพจัดยอดดันเต็มดันฟรีดาวได้ ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวด ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่น เองค่ะ สีดำด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าชอบสีดุดันสีทะมึนทะมึนสีดำมืดๆนะ ตัวนี้ Nissan Almera ค่ะนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งโฉมนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะอ่า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โล เป็น Almera หนึ่งจุดสอง E Sport Tech นะคะอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ หรือจะมาดูตัว Isuzu Mu X กันค่ะ พี่ๆค่ะ Isuzu Mu X อันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ น้ำหนึ่งพาดูด้านข้างสักนิดนึง ตัวนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Dionic นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย Dionic ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ พี่ๆค่ะ ได้ไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ใครที่แบบว่ามองหานะคะ ตัว Isuzu Mu X อยู่นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อไป มีอีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำ ใครที่มองหารถเล็กนะคะ ตัว Avanza มาดู Avanza กันดีกว่า ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Avanza เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรู้สึกว่าเป็นปี สองพันสิบสาม สิบสองจุดสิบสาม คันนี้นะคะ สองแสนกว่าบาทเองนะคะ ก็เป็นรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพ ไม่ไม่ถึงแสนค่ะพี่ๆค่ะ ไม่หลักหมื่นคันนี้ ราคายังไม่แน่นอนนะ แต่รู้สึกว่าน่าจะประมาณ สองแสนกว่าหรือเอ่อสามแสนนิดๆพี่ๆค่ะ อันนี้คือรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพราคายังไม่ได้แบบมาเป๊ะๆนะ เนี่ยสติกเกอร์จากเจ้าของเดิมยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ อันนี้ขออนุญาตนะคะ ถ่ายรวมๆก่อนเนาะ ถ่ายแบบว่ารถเข้าใหม่มาให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ นี่คือรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพ Innova หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ อ่ะ ก็ถ้าใครสนใจคันนี้อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งก็เอ่อยกหูโทรหาสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ มาดูกันต่อเรื่อยๆ รถตู้ตอนนี้มีเข้ามาทยอยเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์แมนนวล อันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เบาะหนัง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์แมนนวลนะ อ๋อ เกียร์แมนนวลจริงๆด้วยค่ะพี่ๆค่ะ ได้เป็นเบาะหนังภายใน ใครที่แบบว่ามองหารถตู้อยู่นะคะ ก็เข้ามาดูได้ หรือจะเป็น มิว เอ็กซ์ คันนี้สีดำนะคะ ก็มีน้องเซลล์กำลังรีวิวอยู่นะคะ พี่ๆค่ะ นะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เครื่อง หนึ่งจุดเก้า อ่ะ ชวบดูนิดหนึ่งนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะ หรือจะเป็นตัว Honda ตัวนี้จะเป็นตัว บี อาร์ วี ปี สองพันสิบเก้า อันนี้จะเป็น บี อาร์ วี ปี สองพันสิบเก้า ไมล์น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นนะคะ คันนี้รู้สึกคร่าวๆนะ สี่แสนกว่าบาท สี่แสนห้าหมื่น หรือ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ พี่ๆค่ะ อันนี้มันปี สองพันสิบเก้า เนาะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ Honda บี อาร์ วี เอ่อ ด้านหลังห้องเก็บสัมภาระจะกว้างมากๆ นะ สนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ หรือจะเป็นตัวนี้เป็นตัว Cross ค่ะนะคะ Toyota Cross เราก็มีนะ ราคายังไม่มาเลยค่ะ พี่ๆค่ะ นะ อ่ะ มาดูคันต่อไป อ่าเน้นติดจองนะคะ ติดจอง เนี่ยรถเข้าใหม่มาเยอะเลย คันนี้รู้สึกว่าเป็น Fortuner สองจุดสี่ วี แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ สีขาว เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ก็คอยดูเดินดูรถ คิว ซี กันอยู่นะคะ เดินดูรถ คิว ซี กันอยู่ ก็ใครสนใจนะคะ มองหารถคันไหนอยู่นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ พี่ๆขาเอ่อตัว Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี เราก็มีค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะจะค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ปี สิบเก้า ต้นปี ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน โล ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน โลค่ะ คันนี้โฉมนี้จะได้เป็นปี สองพันสิบเก้า ต้นปีนะคะ ถ้าปี สองพันสิบเก้า ปลายปีจะเป็นโฉม minor change เออ จะเป็นโฉม all new เนี่ยค่ะ จะเป็นโฉมนี้นะคะ จะเป็นโฉมนี้ มาดูกันต่อนะคะ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน โล เครดิตดี อัพจัดยอดได้เต็ม ดันฟรีดาวได้ คือรถทุกคันนะถ้าพี่ๆมีประวัติเครดิตดีนะคะ รับรายได้ สอง เท่าของค่างวด เครดิตดี อัพจัดยอดได้เต็ม ดันฟรีดาวได้อยู่แล้วนะ หรือว่าใครที่แบบมองหา Eco Car นะคะ นี่คือ Yaris Cross Cross เนี่ย จะแตกต่างจาก Yaris ตัวอื่นยังไง ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ภายในกว้างกว่า ตัวรถยาวกว่า เอาก็คือว่าตัวรถใหญ่กว่า Yaris ปกตินั่นเองนะคะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง High Cross นะคะ อันนี้จะเป็นตัวรถสีขาวหลังคาสีดำ ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โล คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ใครที่แบบว่าอยากได้ตัว Yaris Cross ก็เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้นะคะ มาดูตัว บี อาร์ วี อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย อันนี้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โล สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ อันนี้คือรถเข้าใหม่นะคะ รถเข้าใหม่เมื่อกี้แอบส่อง ตัวนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน โล เป็น โตโยต้า ยาริสนะคะ พี่ๆค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ไมล์ไม่ถึงหลักแสน ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน โล ไททันเราก็มีค่ะ ไททันเราก็มีนะคะ พี่ๆค่ะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหารถรุ่นไหนอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาเดินไปเรื่อยๆเนาะ ด้านหลังเมื่อกี้ก็คนเยอะหน่อย Camry Hybrid สีขาวค่ะ พี่ๆค่ะ เอ่อ ที่นี่เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แล้วว่า แล้วก็ว่าที่โกดังเนี้ยเป็นที่ของเจ้าของเขาเองด้วยนะคะ ก็คลิปนี้พาเดิน พาเดินชิลดูรถละกันเนาะ นะ ตัวนี้ก็เป็น โตโยต้า ตอนนี้กระบะตัวเตี้ย กระบะตัวเตี้ย ตัวแมนนวล มีรู้สึกว่ามีออโต้เข้ามาหนึ่งคันนะ ก็คือตอนนี้เข้ามาทยอยกันเยอะมาก แล้วก็ไมล์น้อยด้วยค่ะนะคะ ไมล์น้อยด้วย ถ้าสนใจคันไหนก็สามารถเข้ามาดูตัวรถเข้ามาทดลองขับกันได้เลยนะคะ กระบะตัวเตี้ยรีโวเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่ปีรถด้วยนะ อย่างเช่นคันนี้ คันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ อันนี้รอปล่อยนะคะ คันนี้จะปล่อยวันที่แปดแล้วนะคะ ดูด้านหลัง แล้วก็นอกจากสีขาวสองคันนี้อ่ะ แล้วก็จะมีสีเทาคันนี้ด้วย สีขาวสีดำก็คนก็นิยมเนาะ อันนี้สีเทาดำค่ะพี่ๆค่ะ สีพิเศษ เรียกเป็นสีพิเศษละกัน อันนี้โอ้ไม่สี่หมื่นหกพันโลเอง สามแสนแปดหมื่นเก้าพันค่ะ ไม่สี่หมื่นโล สีดำ การันตีตัวรถสภาพเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ พี่ๆค่ะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ หรือว่ามาดูด้านหลังคันนี้ อันนี้จะเป็นรถตู้ อันนี้ตัว Hiace นะคะ อันนี้ตัว Hiace Hiace ค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนนิดๆ ประมาณไมล์แสนสามค่ะ พี่ๆค่ะ ใครที่แบบมองหารถ Hiace หรือว่า Mitsubishi Pajero ตัวนี้จะเป็นรถเทิร์นนะคะ อันนี้เป็นรถเทิร์น รถเทิร์นเข้ามา ซี อาร์ วี ค่ะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น น้ำหนึ่งให้ดูเลยนะว่ารถที่เข้ามาเนี่ยสภาพเป็นยังไง ตรงนี้อาจจะมีนิดนึง พี่ๆค่ะ แต่ไม่มีชนหนักถึงคานตัวรถถึงโครงสร้างรถ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือสภาพรถใหม่ที่เข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพ รถทุกคันเรามีการปรับสภาพให้ทุกๆคันค่ะพี่ๆค่ะ สนใจไงก็เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้เลย แล้วก็ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ คลิปนี้พาอัปเดตชิวๆแล้วกันนะ พามาดูรถแต่ละรุ่นแต่ละคันพี่ๆค่ะ ถ้าใครชอบคันไหนแคปหน้าจอคันนั้น แล้วก็ส่งมาให้น้ำหนึ่งดูได้เลยนะคะ ตัวรถตู้หน้ายาวเราก็มีนะ มีมาเยอะเลยนะคะ คันนี้น่าจะอยู่ที่หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น อันนี้ไม่เก้าหมื่น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นค่ะ พี่ๆค่ะ คันนี้ไม่เก้าหมื่นเป็นรถตู้หน้ายาว สองคันนี้จะแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็คือว่าห้องเครื่องนะ จากหน้าสั้นห้องเครื่องจะอยู่ใต้ด้านล่างคนขับ เอ่อ ด้านข้างคนขับ ก็ย้ายมาอยู่ด้านหน้านะคะ ย้ายมาอยู่ด้านหน้า ตัวรถนะคะ กว้างกว่ายาวกว่าค่ะ พี่ๆค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ สนใจคันไหนนะคะ ก็เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้เลย อันนี้ก็จะเป็น ซี อาร์ วี คันนี้รู้สึกว่าลูกค้าจองกันเยอะมาก จองต่อกับเซลล์ เซลล์จองต่อต่อตูดกันเลย พี่ๆขาที่เขาให้มีมัดจำกันบางทีอ่ะลูกค้าอาจจะชอบคันเดียวกัน แต่ว่าถ้าใครที่แบบมัดจำมาก่อน คนแรกเราจะให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะคะ อยู่ในขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์ ถ้าอนุมัติก็เอารับรถไปเลย แต่ถ้าไม่อนุมัติคนที่จองซ้อนมาก็จะได้ไป แต่ว่าถ้าถ้าจองซ้อนกันมาคนแรกผ่านไปแล้วคนที่สองล่ะ เราก็จะมีออเดอร์ค่ะพี่ๆค่ะ ออเดอร์เข้ามาให้เหมือนกัน สเปคใกล้เคียงกันหรือว่าตามที่พี่ๆต้องการนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่มีเราคืนเงินให้ค่ะ ถ้าไม่มีเราคืนเงินให้ไม่ต้องกังวลค่ะ คันนี้ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเจ็ด เบาะหนังนะ นี่ เบาะหนัง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ เอ้ย เกียร์แมนนวล เกียร์ธรรมดาค่ะพี่ขอประทานอภัย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โล คันนี้นะคะล้อที่แบบถอดล้อ เอ๊ะเอาล้อไปทำอะไร บางทีไปขัดแม็ก จริงๆแล้วบางทีรถไม่เป็นอะไรค่ะ เหลือแต่แม็ก บางทีแม็กมีรอยครูดนะคะ หรือไม่ก็ไปเปลี่ยนยางแค่นั้นเองนะคะ เนี่ย ให้ดู บางทีแม็กมีรอยครูดนะคะ เราก็จะไปขัดแม็กให้ ทำแม็กเก็บแม็กให้เท่านั้นเอง มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย พี่ๆขาสนใจรถรุ่นไหนคันไหนก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะคะ ดันฟรีดาวได้ นี่ก็จะเป็น Fortuner เข้าใหม่เหมือนกันค่ะ เราก็จะมีช่างสับเปลี่ยนวนเวียนนะ อันนี้จะเป็น Mitsubishi Pajero ด้านหลัง สีเทาดำคันนี้เป็นรถบ้านเลยนะ Pajero คันนี้คือรถบ้าน หรือจะเป็น บี อาร์ วี คันนี้คะ พี่ๆค่ะ จองแล้วด้วย Honda บี อาร์ วี เอ่อ เอช อาร์ วี ขอประทานอภัย เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด นะคะ ห้าสี่เก้า ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ยาริสก็มีค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าเป็นกระบะเอามาดูกระบะคันนี้บ้างสีขาว ไม่สองหมื่นหนึ่ง สามเก้าเก้า น่าจะเป็นปียี่สิบสอง อันนี้ปียี่สิบสอง รถสวยสภาพเดิมคัดเกรดคุณภาพดีค่ะพี่ๆขาหากนำรถออกไปและเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยนะคะ มาไล่ดูเรื่อยๆว้าว คันนี้ได้ชุดแต่ง อ๋อรอปล่อยเป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต สามเก้าเก้า ปี ยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน โล ได้สปอยเลอร์ด้านหลัง เนี่ยค่ะ ได้สติกเกอร์เท่ๆของเขามาเลย พี่ๆค่ะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากได้สติกเกอร์นะ ก็ดึงออกได้นะ ดึงออกได้ แล้วก็ขัด แต่ว่าอันนี้คือเจ้าของเดิมน่าจะชอบแบบนี้ แล้วก็คนที่มาซื้อต่อก็น่าจะชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้ไปเลย เอาละค่ะ ใครสนใจรถรุ่นไหนคันไหนอันนี้ก็คือมาอัปเดตแค่โกดังสามนะ พี่ๆค่ะเขายังมีแคมรี่นะคะ อยู่ด้านหน้านะ มีแคมรี่เข้ามาใหม่ เข้ามาเพิ่ม อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นยาริสอีกโฉมหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าโฉม Hammerhead Shark Design นะคะ คือดีไซน์ด้านหน้าเป็นแบบว่า อ่า ตัวยาริสหน้าฉลามหัวค้อนนะคะ อันนี้ก็เป็นโฉมของเขา ตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ สามหมื่น สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน สนใจคันนี้ยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ก็มีใครสนใจรถคันไหนค่ะนะคะ ก็สอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เอาละค่ะพี่ๆค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ